ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม Mercedes Benz นะครับ ตัว C-Coupe รหัสตัวถัง W205 นะครับ รถคันนี้ได้เข้ามารับบริการติดตั้งตัวจอ Android ตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการใช้งานด้านในกันนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในตัว C-Coupe W205 แล้วนะครับ หลังจากติดตั้งเข้าไปนะครับ ตัวจอเนี่ยจะกลายเป็นจอ 10.25 นิ้วนะครับ จอเดิมเราเอาออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เนี่ยผมจะให้ดูก่อนว่า งานติดตั้งนะครับ จอตัวนี้เป็นจอบาง ติดตั้งเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย จะดูกลมกลืนกับรถทั้งหมดเลย จะเหมือนอยู่ใน C ตัว 4 ประตูนะครับ ที่เป็นพวก C220D ตั้งแต่ปี 2019 ขึ้นมานะครับ ไซส์จอเนี่ยจะเป็นไซส์เดียวกันเลย นะครับ ก็คือประมาณ 10 นิ้วนะครับ ทีนี้เนี่ยหน้าเดิมโรงงานต่างๆเนี่ยยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ เนี่ยครับเมนูเห็นไหมฮะของเดิมทุกอย่างใช้งานได้หมดเลย ไม่ใช่ว่าเราเอาจอเก่าออกปุ๊บ เมนูเดิมของรถใช้งานไม่ได้ไม่ใช่นะครับ และทุกอย่างเนี่ยเป็นการติดตั้งแบบ plug and play เป็นการเสียบปลั๊กนะครับไม่มีการตัดสายไฟแม้แต่เส้นเดียว ไม่มีการเจาะรถนะครับ และฟังก์ชันฟีเจอร์ทุกอย่างของเดิมของตัวรถเนี่ยยังใช้งานได้ตามปกติทั้งสิ้นเลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเราเน้นงานประเภทนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย เวลาที่เราต้องการจะเข้าไปที่หน้าใหม่นะครับ เราแตะทัชสกรีนปึ้ง จะกลายเป็นหน้าใหม่แบบนี้ละนะครับ ตัวหน้าเมนูแบบนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็น NTG 6 นะครับ หรือ NTG 6 นั่นแหละนะครับ จะเป็นหน้าเมนูเหมือนกับเมนูเบนซ์ รุ่นใหม่ๆละนะครับ ตัว controller ตรงนี้เนี่ยยังสั่งงานหมุนหมุนแล้วก็สั่งงานได้เช่นเดิมนะครับ นี่นะครับ ในหน้าระบบใหม่เนี่ยทัชสกรีนจะสั่งงานได้เลยนะครับ ซึ่งตัวสเปคตัวจอตัวนี้เนี่ยปัจจุบันนี้มาเป็นจอ Android 10 ละนะครับ เราเป็นบริษัทนำเข้าเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราสั่งสเปคจอพวกนี้เข้ามาเนี่ย เราจะสั่งเป็นสเปคที่ดีที่สุดที่ โรงงานเนี่ยสามารถที่จะผลิตณช่วงเวลานั้นได้นะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยเป็น Android 10 นะครับ จอเนี่ยเป็นความละเอียด แบบนี้นะฮะ HD เห็นไหมครับ ความละเอียด 1920 คูณ 720 แล้วซึ่ง ตัว ด้านในเนี่ยนะครับ พื้นจอด้านในเนี่ย จะเป็นพื้นจอของ LG เรียบร้อยละนะครับ ดังนั้นเนี่ยภาพที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ย จะค่อนข้าง ชัดแล้วก็ใสกริบเลยนะครับ ตัว CPU เป็น 8 core นะครับ RAM 4 GB ROM 64 GB นะครับ ถัดมานะครับ ตัว navigation ก็จะเป็น Google Map นะครับ นี่นะครับ แป้นพิมพ์นะครับ จะมีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทย นะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ Emporium ปึ๊บ ก็กดเริ่มต้นนะครับ ตัวที่เป็นสามเหลี่ยมสีแดงๆ ตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์คาดนะครับ เราดึงออกได้นะครับ ตัวสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็จะหายไป นะครับ อ่ะทีนี้ระบบก็จะทำทางเราไปละ อันนี้จะเป็นในส่วนของ Google Map นะครับ ใช้งานเหมือนแท็บเล็ต ปกติเลยนะครับอ๋อขอโทษครับ ถัดมาในส่วนของพวกที่เป็น Music นะครับ ก็จะเป็นในตัวจอตัวนี้เนี่ยจะมี USB ให้เราเอา ฮาร์ดดิสก์หรือว่า Thumb Drive เนี่ยเข้าไปเสียบเล่นเพลงได้นะครับวิดีโอตัวนี้เช่นเดียวกัน เล่นไฟล์วิดีโอได้นะครับ AVI MP4 MKV เล่นได้หมดเลยอ่ะผมยกตัวอย่างนะครับ
You have to learn how to control it.
นี่
And these are your greatest allies.
You're kind of cute. Whoa.
When you're small, you have superhuman strength.
ภาพจะค่อนข้างชัดนะครับ แล้วก็ใส
You're like a bullet.
นะครับ จอตัวนี้เนี่ยจะมีระบบ IPS ปรับแสง อัตโนมัติในที่มืดนะครับ
You need to know how to punch.
You want to show me how to punch? Show me how to punch.
ตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ
That's how you punch.
You tried to hide your suit from me. Now it's gonna blow up.
แล้วก็NTG เมนูก็คือย้อนกลับไปที่หน้าเดิมโรงงาน นี่นะครับ Setting ก็ตั้งค่านะครับ ผมจะพูดในส่วนของสำคัญสำคัญนะครับ Dashboard ก็จะมี My Digital Show ขึ้นมา ถ้าผมเร่งเครื่องเห็นไหมครับ รอบเครื่องจะ เร่งตามนะครับ ถ้าผมเปิดประตูบานนี้นะครับ สถานะประตูก็จะเปิดออกนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้คาดเบลต์ก็จะปรากฏสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นมา เข้า เบรกมือไฟฟ้าอยู่ก็จะปรากฏโชว์ตำแหน่งตรงนี้ขึ้นมานะครับ ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของ แอปทั้งหมดเนี่ยเราเพียงแค่ เชื่อมสัญญาณ Personal Hotspot นะครับเข้าไปเนี่ยนะครับจะเป็น Signal หรือว่าสัญญาณปรากฏอยู่ตรงนี้ จากนั้นเนี่ย Sign in Account นะครับ เข้าไปโหลดแอปที่ Play Store ได้เลยเหมือนแท็บเล็ต1ตัวละนะครับ พอเราโหลดเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเก็บไว้อยู่ตรงนี้นะครับ ผมโหลด YouTube Spotify Joox Netflix มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มี Google Map นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นดูทีวีออนไลน์ด้วยอยู่ตรงนี้นะครับ มาเริ่มดูจาก YouTube ก่อนนะครับ นี่นะครับ เพิ่มขยายได้นะครับ นี่นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงจากปุ่มกดบนพวงมาลัยเดิมได้เลยนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เนี่ย จะมีฟีเจอร์นะครับ หนึ่งตัวที่จะโชว์ให้เห็น ก็คือเป็นฟีเจอร์ PIP นะครับ Picture in Picture ผมเอา Google Map ทางด้านซ้าย YouTube ทางด้านขวานะครับ เล่นพร้อมกันได้ ด้านหนึ่งเนี่ย เราก็เล่นวิดีโอคลิปไป อีกด้านหนึ่งก็ให้เขานำทางไป นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าไม่ต้องการเราก็สไลด์ออกนะครับ ก็เป็นประมาณแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับ ดูทีวีออนไลน์นะครับ ช่อง 3 ปึ้ง ตรงนี้ก็จะเป็นโฆษณานะครับ ก็จะเป็นตัวทีวีออนไลน์ที่เป็นตอนนี้เนี่ยที่เป็น Channel ช่อง 3 ที่ไลฟ์สดอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เล่น จะเป็นทีวีออนไลน์จะเป็นทีวีไทยแลนด์นะครับ จะเป็น Lux TV เล่นได้หมดนะครับ อันนี้ให้ดูเฉยๆนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ Netflix เล่นได้จริงๆนะครับ หลายๆท่านไปติดที่อื่นมาบอกว่า Netflix เล่นไม่ได้ นะครับ ผมจะอธิบายอย่างนี้ คือจะเห็นว่าหลายๆที่เนี่ยหน้าตาเมนูเป็นแบบนี้นะครับ ตัวจอไซส์เท่ากันนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่า 1. ราคาไม่เท่ากัน 2. รายละเอียดด้านในไม่เท่ากัน เวลาเปรียบกับมือถือ ทำไมมือถือยี่ห้อเดียวกัน มีระดับราคาตั้งแต่ Android นะครับ ตั้งแต่ 7,000 กว่าบาท จนกระทั่ง 30,000 กว่าบาท 40,000 ยังมีเลย เพราะด้านในไม่เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ทีนี้เรามาดูในส่วนของกล้อง ต่อให้เวลาที่เราอยู่ในหน้า Android แบบนี้นะครับ เราเข้าเกียร์ ตอนนี้เนี่ยเป็น R position นะครับ กล้องก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้ ฟีเจอร์เดิมของรถทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะครับ ถ้าเราคืนเกียร์ ภาพก็จะตัดกลับมาก่อนที่เราจะเข้าเกียร์ถอยนะครับ ระบบทั้งหมดจะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ เจ้าตัวจอ Android ของตัว C-COUPE นะครับ ก็ผมขอจบรีวิวของW205 C-COUPE ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ 2DINTHAILAND ไว้หน้าโอกาสนี้ด้วยครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ 0816326566 ครับ ขอบคุณครับ